ทีนี้คุณตัดทรงนี้แล้วเนี่ยไปให้ช่างอื่นบอกเอาทรงนี้ แล้วก็อาจจะตัดราคาสัก200-300 บาทเนี่ยจะทำได้ไหม
ได้ แต่ความรู้สึกมันต่างเพราะว่าคนตัดคือใครตัด แล้วก็สถานที่ที่คุณไปตัดมันอยู่ที่ไหน และการใส่ใจเพราะว่าทำด้วยใจที่อยากจะให้ทำ
แต่มันประมาณ100-200อ่ะ
แต่นี่บอกว่าเขาอาจจะไม่ต้องการความรู้สึก
ความรู้สึก
ทรงนี้
ถอดจากเวิร์กพอยต์ไปนะฮะไปกลับเสร็จแล้วก็1,200กลับอีกรวมแล้วประมาณ1,400กับนี่200ตัดได้7 ครั้งเดือนละครั้ง7 เดือนตอบมาคือก๊อปได้
ก๊อปได้
ไปหาพี่โจ้ทำเสร็จปุ๊บไปให้ช่างข้างบ้านก๊อปแล้วสร้างโจ้เพียบ
ขาโหดเน้นย้ำครับว่าธุรกิจนี้สามารถเลียนแบบกันได้ง่าย แล้วเพราะอะไรเราถึงต้องไปทำผมที่ The Gallery ด้วยนั่นเอง
แสดงว่า เพราะว่าคนที่มาที่ร้านถ้าเลือกได้ต้องการบรรยากาศ
บรรยากาศในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเรามีเครื่องกรองอากาศ
แสดงว่า ตอบโจทย์ได้หลายทาง
ค่ะเพราะจริงๆแล้ว1,200 บาทเนี่ยเราไม่ได้จ่ายแทบทุกวันไงคะพี่ตา
ใช่
2 เดือนทีหรือจะเป็น3 เดือนที่เราจ่าย
ต้องแล้วแต่
และเดือนหนึ่งเราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่น้องถ้าสมมติว่าไปตัดกับคนอื่นเนี่ยจะมั่นใจเหมือนตัดกับพี่โจ้หรือเปล่าคืออาจจะไปลองแต่ถ้าไม่ใช่อาจจะกลับมาหาพี่โจ้
ก็อย่างที่ว่ามันดูภาพรวมกลับมาดูอีกหนึ่งท่านเลยนะเราคงจะเป็นภาพรวมๆอันนี้คือภาพเดิมเป็นอย่างนี้
ดูเขาดุ
ดู
ก็เลย
ด้วยผมด้วย
ผมก็ตรงแล้วก็ด้วยสีของผมด้วย
เขาจะใหม่
สีผมมันดูดำไป
ดำไป
ทำให้เขาดูเป็นผู้หญิงไม่หวาน เราก็เลยเพิ่ม ลูกเล่นโดยการที่เราเปลี่ยนสี
อ๋อต้องให้สีใหม่เข้า
ใช่ให้สีใหม่
อ้าวเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่ม
อันนี้ถ้าคิดเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณคนนี้ประมาณ 15,000
15,000 ถูกเชียว มากเลยอ่ะ
ทำหลายอย่างเอาเขาทำอะไรบ้างล่ะ
เขามีสี
เขามีสีนะ
ไฮไลท์แล้วก็มีตัด
บุคลิกหน้าตาทรงนี้มันยังไง
มันดูไม่ค่อยหรู
อ๋อจากนี้ไม่หรู
ใช่มันดูเหมือนว่าถูกผ่านการ ปูยี่ปูยำมา
นี่คือบุคลิกที่หน้าเป็นอย่างนี้ถูกคุณโจ้เปลี่ยนมาเป็น โอ้โห ไม่บอกว่าเจ้าตัวจะ มั่นกันไปหรือเปล่าเนี่ย
ต้องขอบคุณพี่โจนะคะที่เปลี่ยนผีให้เป็นคนนะคะ
นี่ปลื้มเลยเหรอ จากนี้ไปจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปทั้งชีวิตไหมอันนี้
มีคนทักว่าหนูเป็นดารา
มั่นใจในตัวเองจริงๆเลยนะยะลานแต่ถ้าเป็นอย่างที่น้องเขาว่าจริงๆก็ถือว่าฝีมือของพี่โจไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนยังไงก็ขอขอบคุณนายแบบนางแบบทั้ง3ท่านด้วยนะครับ และนอกจากนี้ The Gallery เขายังมีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย เพราะว่าที่ The Gallery เป็นร้านตัดผมแบบ Green Salon Concept ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจึงจำเป็นต้องปลอดภัยต่อผู้ใช้ด้วย เพราะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในร้านทุกชนิดมาจากธรรมชาติออร์แกนิก 100%ไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมนวดผม หรือทรีทเมนต์ต่างๆ ดังนั้นท่านผู้ชมจึงมั่นใจได้ว่าเมื่อมาใช้บริการที่ The Gallery แล้วจะปลอดภัยจากสารเคมีทุกชนิด ทั้งต่อตัวผู้ใช้บริการ และตัวของช่างผมเองครับ
คุณโจ้คุณใช้ป่ะ
ใช้เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะมานำเสนอสิ่งที่มาขายเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ลูกค้าถามเราเราก็บอกจะใช้เราก็ต้องลองใช้ ถ้าเราไม่รู้เราจะตอบคนที่มาใช้บริการได้ไงล่ะอาจารย์ถามได้
อาจารย์เป็นช่างตัดผมก็ต้องใช้ก่อนสิครับ
สมมุติว่าแค่สระผมเข้าไปสระผมเฉยๆไม่ตัด
สตาร์ทที่ 350
เท่าไหร่ฮะ
350
ขึ้นไปขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นผม
ไม่แพงนะ
งั้นพูดถึงเนี่ยราคาบ้างสถานที่บ้างให้เกรดเลยอะร้านเราอยู่ในระดับไง A A บวกหรือยังไง
ผมว่าถ้า grading ร้านเนี่ยผมว่าเป็น A แต่ว่าราคาผมว่ายัง A หรือ B ได้อยู่
เห็นบอกว่ามันมีห้องส่วนตัวด้วยเหรอสมมติอาจารย์ธัญวัฒน์นี่เข้าไปเนี่ยไม่ได้ตอนนี้ดังแล้วห้องพิเศษมีไหม
มีครับมีห้องพิเศษ
จริงป่ะ
มีครับ
ใช่
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นถึงขนาดมีห้องทำผมส่วนตัวไว้บริการอีกด้วย และนี่ก็คือห้อง private room ที่ The Gallery เขาเปิดไว้บริการ ซึ่งห้องนี้จะมีม่านเลื่อนเปิดปิดได้ เพราะบางครั้งก็มีหญิงสาวชาวอาหรับมาใช้บริการ และในห้องนี้ยังมีอุปกรณ์ทำผมสุดพิเศษนั่นก็คือที่หนีบผมทองคำ 24K ที่จะช่วยให้เส้นผมนุ่มเงางาม แถมยังมีไวน์แดง น้ำแร่ ชา กาแฟไว้บริการ โดยราคาค่าห้องจะคิดเพิ่มจากราคาปกติเพียงแค่ 15% เท่านั้นเองครับ
ต่างชาติเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ปัจจุบันผมว่าอาจจะอยู่แค่ประมาณ 5% ไม่เกินครับผม
ถ้าเกิดผมเคยตัดแต่คุณโจ้ที่ร้านเดิมนะฮะทำไมผมต้องย้ายมาตัดร้านนี้
แต่ซึ่งเหมือนคุณโจ้เหมือนกันนี่ใช่ไหม
ฮะ
ทำไม
ในที่ต้องใช้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยทำให้ต้นทุนในการที่ผมจะต้องตัดเนี่ยสูงขึ้น
ผมว่าต้นทุนเราต้นทุนอาจารย์สูงขึ้นแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าอาจารย์เข้าไปอาจจะร้านอื่นที่ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาทำสีผมอะไรแอมโมเนียอาจารย์ก็สูดดมเหมือนกันผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ผมว่ามันทำไมเราถึงต้องถ้าเราชาร์จเพิ่มแพงขึ้นทำไมเราถึงต้องให้ value กับลูกค้าเพิ่ม
คือฐานลูกค้าคุณโจ้เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อย่างละ
ครึ่งหนึ่ง
เท่ากัน
เท่ากัน
ครึ่งหนึ่งผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้แบบทำสีผมอะไรเยอะแยะมากอ่ะคือพูดง่ายๆต้องการ basic ทักษะ basic ของคุณโจ้ว่าดูหน้าแบบนี้ตัดแบบนี้หรือมานั่งปุ๊บเนี่ยตัดเลยเนี่ย
อาจารย์มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นความรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นเขาชอบเป็นการส่วนตัวชอบเพราะอะไร
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยไปนี่ร้านไม่แย่เหรอ
ไม่แย่เพราะว่าโจ้ เอาคนดีๆคนเก่งโจ้ train ขึ้นมา
เขาติดคุณไงเขาติดคุณไงคืออย่างผมเนี่ยนะผมดูนะช่างทำผมเนี่ยที่เป็นเนี่ยตัวเขาเป็นแบรนด์แล้วเขาใช้ชื่อเขาดึงดูดนะฮะสมศักดิ์ชลาชนคุณไม่ใช่คุณไม่ได้ใช้นี่ไง
ผมใช้ The Gallery ไงฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้แกลเลอรี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แกลเลอรี่นี่คุณตัดคุณออกไปจากสมการไงอันนี้เป็นอุปสรรคหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ช่างตัดผมร้านตัดผมเนี่ยคือช่างนี่เป็นหลักนะผมไปช่างเลยนะ
จริงอย่างที่ขาโหดว่าครับเพราะร้านตัดผมจุดดีและจุดเด่นก็อยู่ที่ช่างตัดผมเป็นหลักซึ่งร้าน The Gallery ก็คือตัวพี่โจ้นั่นเอง
ผมว่าการพัฒนาช่างตัดผมหรือการเลือกตอนบุคลากรที่เราเลือกเข้ามาผมว่าช่างที่มีฝีมือก็มีเยอะแยะอยู่ในประเทศ
แต่คนไทยเนี่ยชอบแบรนด์นะคือตัดกับสมศักดิ์เนี่ยโอ้โหพี่สมศักดิ์นานๆเขาตัดทีนะเขาตัดเฉพาะคนที่แบบ VIP นะ
ถ้าผมจะพูดนะฮะผมว่าคุณสมศักดิ์ก็มีหลายสาขา ผมว่าเขาก็เพราะว่าเขามีช่างตัดผมที่ดีอยู่ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากตัดคุณสมศักดิ์
แต่สมศักดิ์ก็เป็นแบรนด์ไปแล้วไง
ครับผม
สมศักดิ์ก็เป็นเซเลบไปแล้ว
ครับผม
เขา turn ตัวเองช่างตัดผมก็เป็นเซเลบก็กลายเป็นนักบุกเบิกอะไรไปใช่ไหมแต่คุณโจ้เนี่ยยังเป็นช่างตัดผมอยู่
ครับผม
แล้วมาแล้วคุณจัดมาแล้ว17ใช่ไหม17นี่แสดงว่ายัง
มันมากกว่านะอาจารย์เพราะว่าจริงๆนะคือโจ้คือให้จอง
วันเท่าไหร่
ตอนนี้30ได้
30แสดงว่าคุณยังลงพื้นที่
ใช่
นะไม่ใช่สสปาร์ตี้ลิสต์แล้วยังเป็นสสในพื้นที่อยู่ แสดงว่าเขามาเพราะคุณ
ใช่ครับผมก็คิดเหมือนขาโหดแล้วถ้าเกิดพี่โจ้เป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับทีนี้
จริงๆแล้วก็ยังมีลูกค้าที่ walk in เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาตัดกับช่างอื่นก็
ที่ไม่
วันนี้แหละจะรู้แล้วล่ะว่า
มี
walk in ไม่เอาไอ้สองคนนั้น
อาจารย์ค่ะแต่ว่าโครงสร้างของในร้านเนี่ยเราทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะคือจริงๆแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้แค่จะมาแค่ตัดผมเท่านั้นอย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยเข้ามาอาจจะอยากจะมาทำสีผมหรือว่ามาดัดผมหรือมาทำทรีทเมนต์เส้นผมแล้วก็มีช่างที่มีฝีมือและมีประสบการณ์มากๆเนี่ยคอยดูแลตรงนี้ด้วย
งั้นรายได้หลักของร้านจริงๆตอนนี้มาจากอะไรบ้างครับ
รายได้หลักเท่าๆกันค่ะ
ตัดผมครึ่งหนึ่งแล้วก็ทรีทเมนต์ครึ่งหนึ่ง
ผมว่าประมาณนั้นนะฮะประมาณ 50 มาจากตัดผมแล้วก็อีก
ใช่ค่ะ
50% มาจากทำทรีทเมนต์แล้วก็
Product ต่าง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ฉีเนี่ยที่อื่นก็มีเนี่ยผมเป็นที่อื่นผมก็เอาฉีไปได้
แต่อันนั้นไม่เหมือนกันนะอาจารย์ตัดผมกับร้านเพิงหมาแหงนกับตัดผมอยู่ที่เกสรมันต่างกันที่ความรู้สึก
จริงๆเนี่ย
ไม่ใช่คนอื่นเขาก็ทำได้อย่างเช่นสมมติว่า
นะ
พระรามเก้าแล้วเปิดเซ็นทรัลเนี่ยตูมเลยหรือก็เซ็นทรัล
ค่ะ
ไอเซ็นเนี่ยลาดพร้าว 3,600 ล้าน ใหม่เลยแล้วชิดลมต่อไปจะมีบัสซี่เขาเนี่ยเขาก็ได้
ผมว่าถ้าเรามองดู concept กันเนี่ยผมว่าร้านที่เป็น Green Salon Concept ในเมืองไทยยังมีอยู่น้อยอันที่หนึ่งที่
แต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ
มาขาโหดจัดหนักจริงๆครับเพราะ Green Salon Concept ใครๆก็สามารถทำได้ผมว่า The Gallery ต้องพัฒนาสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีกครับปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจตัดแต่งทรงผมครับช่างตัดผมต้องมีฝีมือที่ดีสามารถออกแบบตัดแต่งและให้คำแนะนำแก่ลูกค้าได้คอนเซปต์ร้านต้องชัดเจนยิ่งเป็นร้านแบบ Green Concept ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมได้ยิ่งดีรวมทั้งทำเลที่ตั้งร้านต้องอยู่ในแหล่งที่มีกลุ่มเป้าหมายสามารถเดินทางได้สะดวกแล้วราคาบริการต้องเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับครับ
คือยอดเดิมตอนนี้ 4 เดือนเนี่ยนะแต่ 1 ล้านบาทนะต่อเดือนเนี่ยคุณจะเติบโตไปเป็นยังไง
ครับผม ครับ ผมอยากเห็นอยู่ที่ประมาณ2 ล้านบาท
โอ้โห เพิ่มยอดขายเป็น2 ล้านบาทต่อเดือนมันจะเป็นไปได้หรือครับเนี่ยแล้ว The Gallery จะมีกลยุทธ์อย่างไร
อั
เริ่มยังไง
นดับแรกเลยนะครับโจก็จะเริ่ม
ครับ
รับสมัครคนเข้ามาแล้วเนี่ยโดยการที่โจนี่แหละจะเป็นคนที่คัดกรอง
ตอนนี้เรามีช่างกี่คนฮะเนี่ย
ช่าง
มี 3 คนครับ
มี 3ท่านค่ะ
3 ท่าน
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ช่วยช่างอีก6ท่านค่ะ
ตอนนี้มีช่าง3คน
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็น2 ล้านต้องมีช่างกี่คน
ผมคิดว่าเพิ่มอีกคนหนึ่ง4 คนยังรับอยู่ครับ
ยังเอาไหวค่ะ
โอ้โห
เอาอยู่ไหมว่าสามารถ
ครับคุณเพิ่มเท่าหนึ่งโดยเพิ่มช่างคนเดียวเองนะ
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆที่
เพิ่มได้
คุณก็นั่งตัดกันมือหงิกเลยสิ
เรามองไว้เนี่ย ไม่ครับ
ไม่ครับฟังอาจารย์ต้องแจงอย่างนี้นะครับว่าตัดผม 1,200 บาทแต่ทำทรีทเมนต์ทำอะไรเนี้ยมันเริ่มสตาร์ทที่ 6,000 จนถึง 15,000 นะครับอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้า income เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาตัดผมอย่างเดียว
แปลว่าคุณทรีทเมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้คุณโจ้ทำ
ใช่
ไม่
ไม่ได้ใช้
ครับเรา
ใช่
พี่โต้ทำ
มีช่าง
ก็ต้องเป็นคนอื่นทำนะ
จริงๆแล้ว income ไม่ได้หมายโจ้คนเดียวนะครับแต่หมายว่าโจ้เป็นคนที่เป็นที่รู้จักว่านี่คือร้านของพี่โจ้นะต้องมาหาแต่ว่าเรามีบริการอย่างอื่นเราก็บอกว่าไม่จำเป็นทำกับฉันเขาได้ฉันมีอย่างอื่นที่ทำและฉันมีคนอื่นที่จะมา
15% ของคนที่เข้า
take care เธอที่จะดูแลเธอในส่วนนี้เพราะทุกคนไม่ใช่บอกว่ามาแล้วก็ตัดผมอย่างเดียวพอตัดผมแล้วมันก็ต่อยอดว่าโอ้ยวันนี้ผมเสียงั้นตัดผมเสร็จ 1,200คุณทำที่เม็ดอีก 6,000 ใช่คนอื่นทำไม่ใช่โจ้แล้วนะครับรายได้นี่มันจะแจงออกไปแล้วพอทำทรีทเมนต์เสร็จก็
ทรีทเมนต์อีกคนหนึ่งทำอีกแล้วฮะคนหนึ่ง
พอพี่คนนี้ผมว่าถ้าตัดเสร็จคนนี้ดัดเนี่ยก็คนหนึ่งมาช่วยอีกคือโจ้จะมีหน้าที่ดู
อีกคนหนึ่ง
เป็นการใช้ช่างให้ถูกกับงานครับถ้าช่างคนนั้นถนัดดัดผมก็ให้เป็นช่างดัดผมอย่างเดียวโดยจะมีพี่โจ้คอยดูแลอีกทีนั่นเอง
กรรมการก็ตกลงจะเพิ่ม
ไม่แต่เราจะเก็บคนยังไงครับเนี่ยเพราะว่าพอเราเริ่มอีกหน่อยเราเริ่มมีชื่อเสียงช่างก็จะถูกดึงไปหรือเบื่อแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเราอยากขยายธุรกิจ แล้วก็มองดูว่าจริงๆเราอยากทำเป็นลักษณะเหมือน holding company คือโดยการดูลักษณะของ ช่างที่เราเคยคุยกันต้นว่าจริงๆเราอยากให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนพี่โจเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยแน่นอนคืออย่างที่ผมกล่าวมาคือต้องมีฝีมือมีใจรักบริการแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แต่อาจจะมีอีกเรื่องนี้ขึ้นมาคือคุณต้องรู้จักอดออมเพื่ออดออมที่จะมีเงินและพร้อมไปลงทุนกับเราที่มีอยู่ครับ
ผมเป็นช่างเนี่ยนะฮะผมมาอยู่กับร้านคุณเนี่ยผมได้เจอฐานลูกค้าใหญ่
ครับผม ครับ ครับผม
และผมก็จะไปมีร้านส่วนตัวของผมเนี่ยซึ่งผมเห็นนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ตัดเนี่ยที่ร้านนี่สยามเนี่ยประมาณ1,000ส่วนตัวเนี่ยตัดประมาณ500เนี่ยผมกวาดไปที่ผมเองดีกว่าเพราะว่าอันนั้นเนี่ยผมกิน
ครับ จริงๆ
100% และไม่ต้องมาพึ่งพาคุณด้วย
ผมว่าการทำธุรกิจร้านทำผมเนี่ยไม่ใช่ว่าฝีมือเก่งอย่างเดียวนะฮะ
แต่ว่าการบริการ
ผมว่ามันนี้เรื่องของ operation
แต่ฝีมือเก่งอย่างเดียวตั้งตัวได้เลยนะ
ตั้งได้ผมว่าณระดับหนึ่งแล้วจะยืนตัดอีกถึงเมื่อไหร่ ถ้ายืนตัดอีก
อีก
5 ปี 10 ปีไหวไหมแต่ผมว่าเรื่องร้านทำผมถ้าทำให้คอนเซ็ปต์ชัดเจนแล้วก็ทำให้ธุรกิจมันต่อยอดได้
20 ปี ชัดเจน
แต่ก็ต้องอยู่กับคุณไงใช่ป่ะสมมติว่าผมทำเองใช่ไหม5
ผมว่ามันนี้ ครับผม
ปี 10 ปีผมเก็บเป็นกอบเป็นกำไง ใช่ป่ะแล้วผมก็ต่อยอดของผมเอง นะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปถาม
ผมว่าการ turnover เป็นเรื่องเป็นถ้าถามผมนะผมว่าเป็นเรื่อง ปกติในวงการธุรกิจแต่ถามว่าทำยังไงให้เขาอยู่กับเรา
ใช่
ผมว่าการฝึกการพัฒนาแล้วก็
ก็เหมือนกับเป็นโจ้โจ้ก็ไปอยู่ที่อื่นก็ออกไง
ครับ
ก็ใช้ชลาชนเป็นบันไดแล้วก็ออกไง
แต่วันนี้พี่โจ้
แต่ว่าตอนนี้เป็น
แต่ตอนนี้
ไม่หมายถึงว่าช่างคนอื่นนะที่มาอยู่กับคุณเขาก็ใช้เป็น
นั่นไงผมว่าตัวนี้
ที่ผ่านมาไงครับ
อะไรนะ
ที่ผ่านมาน่ะเรามีความรู้สึกว่าเรากินแต่คอมมิชชั่นอย่างเดียวไงครับแต่ที่เราจะทำขึ้นมาใหม่เนี้ยทุกคนน่ะคุณไม่ได้ว่าคุณกินแต่คุณมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของ
คือมันจะมีสักกี่
เราจะให้เขาเห็นชัดว่าคุณตัดเยอะจริงคุณมีลูกค้าเยอะจริงแต่คุณต้องอยู่เพราะว่าโจ้เชื่อว่า ทุกอย่างเขาต้องมองที่อีกค่ะว่าเฮ้ยเราอยู่ได้แล้วเรามีส่วนรู้สึกว่าอันนี้ความเป็นเจ้าของนี่ร้านฉันน่ะฉันก็อยากจะอยู่เจ้าคิดว่า
แต่จริงๆไม่ใช่
ตรงนั้นใช่
คือไอ้ทฤษฎีที่ว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยนะตามหลักคือคุณมีอำนาจในการตัดสินใจ
ใช้คำเป็นหุ้นส่วนก็ได้
ใช่ไหมชี้ทิศทางว่าเฮ้ยฉันไม่เอาอันนี้เอาอันนี้ตอนเจ้าของนี่คือคำสวยหรูที่แบบว่า ให้เธอดูรู้สึกว่าดีกับเป็นลูกจ้างหน่อยหนึ่งเพราะธุรกิจ
ก็ต้องการให้เป็นอย่างนี้อยู่
หลักวิชาเลยคือ find talent keep talent grow talent หาคนมีพรสวรรค์ทำให้เขาอยู่กับเราและทำให้เขาเติบโต
ครับ
ซึ่ง กลยุทธ์ที่บอกมาเนี่ยยังไม่พอ
เอาเลยสิครับขาโหดบอกว่ากลยุทธ์ยังไม่เพียงพอแล้วแบบนี้ The Gallery จะว่าอย่างไรช่วงหน้าครับ
ช่วงตามติดธุรกิจ SME เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าตามติดธุรกิจ SME วันนี้เป็นของโรงเรียนสอนการเต้น Dance Me Up ครับ
ถึงเราจะตีไม่แตก แต่ว่า feedback หลังจากที่ออกรายการไปดีมาก ๆ เลย เพราะว่าจำนวนนักเรียนนะคะ ที่สนใจมาเรียนกับ Dance Me Up ของเราเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นถึง 40%เลยค่ะ
โอ้โหจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นขนาดนี้ แล้วคุณครูจะสอนกันไหวเหรอครับเนี่ย
และตอนนี้นะคะครูกิฟก็ได้เพิ่มจำนวนครูของ Dance Me Up ค่ะ เพื่อที่เราต้องการจะตอบโจทย์นะคะ ของจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ครูกิฟก็ยังได้เพิ่มกิจกรรมให้กับนักเรียนด้วยการร่วมเป็นพันธมิตรกับองค์กรและบริษัท organizer เพื่อแสดงในงานต่างๆและประชาสัมพันธ์โรงเรียนไปในตัวครับรวมถึงการเปิดคลาสเรียนที่เรียกว่า private class สำหรับผู้ใหญ่และคนวัยทำงานที่รักการเต้นเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ
ถ้าหากคุณนะคะกำลังนึกถึงกิจกรรมสนุกๆอย่างการเต้นแล้วก็ อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ Dance Me Up ค่ะ